ตั้งเขามาเป็นก้อนยักษ์เลยนะครับ อื้อหือ ดูนะครับ ตัวอะไรวะ น่าจะเป็นเสียงหมาในนะครับ สวัสดีนะครับ ผมพุทธนะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางเข้าป่านะครับ แต่ ฝนเนี่ยดันตกลงมาให้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าไปหลบอย่างในกระต๊อบกลางไร่มันนะครับพี่ๆก็เป็นกระต๊อบของ ชาวบ้านนะครับ ที่มาสร้างไว้ ซึ่งในเวลานี้เนี่ยฝนตกมาเป็นชุดที่สองแล้ว นะครับ ไป เดี๋ยวไป ดูด้านในกระต๊อบกันก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้นอนในป่านะครับ ในค่ำคืนนี้ เพราะรู้สึกว่าในช่วงนี้เนี่ยฝนตกลงมาให้ค่อนข้างที่จะเกือบทุกวันนะครับพี่ๆอาจจะเป็นช่วงพายุเข้าหรือเปล่าด้วยนะ นี่ กระต๊อบที่ผมว่านั้นอยู่ตรงจุดนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าหลบได้หรือเปล่านะครับพี่ เอฟ ซี ซึ่งวันนี้เองผมมาเพียงลำพังนะครับ มาคนเดียวเท่านั้นนะครับ ฝนตกเรื่อยๆเลยนะครับบรรยากาศดีสุดๆนี่ เป็นบรรยากาศ ทิวแบบนี้เลยครับพี่ๆ ไป โอ้ มุงด้วยผ้าใบอย่างดีเลยครับ ว้า ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งครับคืนนี้ผมคิดว่าน่าจะนอนตรงจุดบริเวณตรงนี้นะครับพี่ซีครับ น่าจะเป็นสถานที่ที่จะหลบฝนไว้ก่อนนะครับ ฝนนี้หยุดตกแล้วก็ท้องฟ้านี่แดดเปิดแล้วนะครับ ว้าว ในช่วงจังหวะที่เดินมานี้ท้องฟ้านี่คือแบบมืดครึ้มเลยนะครับพี่ๆโอ้ตอนนี้นี่พระอาทิตย์โผล่ขึ้นแล้ว โอ้แต่ว่าก็ยังมีพวกก้อนเมฆครึ้มๆอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะตกอีกหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับในค่ำคืนนี้ถ้ายังไงก็ เราจะนอนค้างที่นี่แหละนะครับพี่ๆด้านในนี้แหละเผื่อยังไงช่วงบ่ายๆหรือว่าดึกๆยังไงเนี่ยมีฝนอยู่แน่นอนนะครับ ส่วนสถานที่ตรงนี้เป็นกระต๊อบของ รู้สึกน่าจะเป็นของชาวบ้านนะครับที่มาสร้างไว้นะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้เป็นเหมือนเป็นถังยานะ ถังยานี้น่าจะ สองพัน ลิตรน่าจะได้นะครับ พี เอฟ ซี แล้วก็รอบๆของได้ปลูกไว้ตรงดงมันนี่จะเหมือนรู้สึกจะพ่นยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับ ต้นมันค่อนข้างที่จะงามมากเลยนะ ข้างๆกระต๊อบนี้จะมีต้นมะม่วงนะครับ ด้านหลังนี้จะมีกอขนุน ขนุนนี่ลูกเต็มเลยนะครับพี่ๆแต่ว่า ลูกยังเล็กอยู่นะ ขนุนต้นนี้นี่ต้น ลูกดกมากเลยนะครับนี่ โอ้ลูกเยอะจริงๆเลย แต่ว่าลูกยังอ่อนนะครับยังไม่แก่เท่าไหร่ ถือว่าเป็นกระต๊อบอีกจุดหนึ่งที่บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับในไม่ไกลห่างจากบ้านผมเท่าไหร่นะ พอมองไปแถวๆจุดบริเวณ มุมมองตรงจุดนี้พี่ๆก็จะเห็นพวกภูเขาเลยนะครับ นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆดู ภูเขาฟากนู้นนะครับที่ผมได้พาเจ้าเสือไปนอนบนยอดสันป่าเต็งรังนะครับอย่างที่ผมบอก พี เอฟ ซี ไปว่า ลักษณะมันเนี่ยจะคล้ายคลึงเป็นกระดานแบบนี้นะครับเชิดเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็แนวลงแบบนี้นะครับ ก็เป็นลูกลูกนั้นนะครับพี่ๆที่ผมไปในทริปที่แล้วที่เราไปนอนบนสันป่าเต็งรังกันนะครับ นี่เป็นลูกนี้เลยนะครับ ว้าว ตอนนี้แดดดีมาก เดี๋ยวต้องหาฟืนนะครับพี่ๆหาฟืนแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ก่อไฟกันก่อนนะครับที่จะหุงหาอาหารกินข้าวกัน ไม่รู้ว่าแถวนี้มีฟืนหรือเปล่านะครับต้องดูอีกทีนึง มาแล้วครับทุกคน ก้อนเมฆหลังเขาลูกนี้นี่โอ้โหเกาะกลุ่มกันก้อนใหญ่มากครับ นี่ โอ้ คืนนี้นี่จะมาหนักหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ยังไงคืนนี้ผมก็ไม่หวั่นนะ เพราะผมอยู่ในเพิงกระต๊อบที่ค่อนข้างที่จะมุงด้วยผ้ายางอย่างหนานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตรงแถบนี้ บนพื้นนี่มัน ไม่เปียกเลยนะครับไม่มีแม้แต่ฝนสาดเข้ามาถึงนะครับนี่แห้งสนิท ปลอดภัยแน่นอน มา หนักหนาแค่ไหนผมก็พร้อมที่จะรับมือนะครับ โอ้โหตั้งเขามาเป็นก้อนยักษ์เลยนะครับคุมภูเขาลูกนี้มิดเลยนะครับพี่ๆไป ฟืนนี่ก็มีพวก ไอ้ต้นมะม่วงเก่านะครับน่าจะฟันทิ้งไว้แล้วก็พวกขนุน ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับพี่ๆ เพราะวันนี้ผมจะ ย่างหมูกินกันในมื้อเย็นนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาตัดไม้หน่อยนะครับ ไม้เสียบเอาไว้ย่างหมูนะพี่ๆนะ เพราะแถวๆนี้นี่มัน ไม่มีพวกไม้ลวกนะครับ ไม้ลวกนี่อยู่ด้านนู้นนะครับ นี่อยู่ฟากนู้น จะเดินผ่า ลองดงมัน ดงนี้ไปอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ครึ้มๆละฝนจะตกให้อีกช่วงเวลาไหนก็ไม่รู้นะครับ ตัดไม้กันก่อน เดี๋ยวพาพี่ๆมาดูหน่อไม้กันนะครับ โอ้ แถวนี้หน่อไม้ขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ตรงนี้มีกอลวกอยู่ไม่กี่กอนะครับ แต่ว่าหน่อไม้ก็ ขึ้นอยู่หลายหน่อครับ แต่ว่าลักษณะหน่อผมดูเนี่ยเหมือนจะแกนๆนะหน่อไม่ค่อยใหญ่ หน่อเล็กนะครับแต่ว่ายาวสูงแล้ว ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ไป ตัดไม้เรียบร้อยแล้ว นอนเล่นเผลอหลับไปพักใหญ่เลยนะครับ ตื่นมาพร้อมกับ บรรยากาศรอบๆนี้ ครึ้มๆแล้วก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะครับ ตอนนี้นี่ พี่ๆจะเห็นได้เลยว่าท้องฟ้ามัน หม่นๆนะมันจะมีความ เหมือนแสงสว่างโปะอยู่แค่ช่วงตรงกลางนี้หน่อยเดียวนะครับ หมูของผมนี้ น่าจะ เข้าที่เข้าทางแล้วนะครับพี่ๆสีสันน่ากินเลย เดี๋ยวให้พี่ๆดูในบรรยากาศตอนเย็นกันสักหน่อยนะ ตอนนี้นี่เข้าช่วงเวลา สิบหก นาฬิกาแล้วนะครับสี่โมงเย็นละ มืดฟ้ามัวดินมาเลยครับพี่ เอฟ ซี บวกกับมีลมพัดด้วยนะครับ โอ้แมลงปอเยอะมากครับพี่พี่ แมลงปอตึมเลยอ่ะ โอ้แมลงปอเพียบเลยครับ โอ้ฝั่งนี้ก็ ตั้งเขาดำปิดปือเลยครับ ฝนเหมือนกำลังจะมานะครับในช่วงเวลานี้ โอ้แต่ว่าแมลงปอครับ เป็นร้อยตัวเลยครับพี่ เอฟ ซี โอ้แมลงปอเยอะมากๆ แมลงปอเยอะสุดๆไปเลย อีกไม่นานนี้ผมคาดว่า ฝนใกล้จะตกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเคลียร์ปัดกวาดด้านบนหน่อย เดี๋ยวกินข้าวกันแล้วนะครับ โอ้มีเถา เถาย่านางด้วยนะครับนี่ โอ้นี่นำไปยีแล้วก็แกงใส่หน่อไม้นะครับ เด็ดเลยครับพี่ๆว้าว หมูย่างของผมสุกแล้วนะครับ มาเดี๋ยวกินข้าวกันแล้วนะครับพี่ เอฟ ซี ในมื้อเย็นของผมวันนี้มีเพียงหมูย่างชิ้นเดียวนะครับ อืม กลิ่นหอมมากเลยครับ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาชิมกัน อื้อหือ กรอบฟันแตกเลยครับพี่พี่ อืม มันอร่อยเลยครับ ถึงช้อนที่ผมกินวันนี้ก็ยังต้องเป็น ช้อนไม้ไผ่นะครับ เพราะว่าผมลืมช้อนอีกแล้วนะ อืม ให้พี่ๆดูนะครับ อื้อหือ ถ้ามีน้ำจิ้มด้วยก็คงดีนะ แต่ว่าไม่มีนะครับ ก็กินแบบนี้แหละ อื้อหือ บรรยากาศในตอนนี้เชื่อว่าทุกๆคนน่าจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องกันนะครับ จิ้งหรีดที่ร้องในแบบนี้นี่บ่งบอกถึงสัญญาณ ช่วงฤดูหนาวใกล้ที่จะเข้ามาเยือนแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนั่นเองนะพี่ๆ ผมเชื่อว่าในเร็วๆนี้ฝนคงจะหมดแล้วนะครับ ความหนาวก็จะเข้ามาเยือนกันอีกทีหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าแถวบ้านผมนี้เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวนี่ก็คือ หนาวเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เมื่อช่วงกินข้าวผมคิดว่าจะมีฝนตกลงมานะผลสุดท้ายนี่ก็เงียบหายไป ไม่รู้เหมือนกันว่าในตอนเช้านี้ เราจะเจอฝนหรือเปล่าแต่ว่าในช่วงทุกเช้าในทุกๆวันเนี่ย แถวบ้านผมฝนตกให้ทุกเช้านะครับ จิ้งหรีดร้องเยอะมากนะครับ ครับพี่ๆในช่วงเวลานี้เองก็สองทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ใกล้ที่จะดึกแล้วนะซึ่งตอนนี้นกกระแตแวดร้องอีกแล้วนะครับ นกกระแตแวดนี้เป็นนกประเภทหนึ่งที่ชอบไข่ไว้บริเวณโล่งๆนะครับก็คือเขาจะไม่ได้กก ไข่ตามนี้นะ ตัวอะไรวะ เหมือนผมได้ยินเสียง ตัวอะไรกรีดร้องในในป่านู่นนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น เสียงหมาในหรือว่าหมาจิ้งจอกหรือเปล่านะพี่ๆแต่ว่าอยู่ฟากป่าฝั่งนู้นนะครับ ก็ค่ำคืนนี้เนี่ยกระต๊อบตรงจุดนี้เป็น คืนแรกนะครับ น่าจะเป็นเสียงหมาในนะครับ หรือว่าหมาจิ้งจอกป่านะครับพี่สิ ก็ไม่เป็นไรหรอกอยู่ตรงจุดนู้น ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแรกที่ผมเนี่ยมานอนกระต๊อบจุดนี้นะครับอันที่จริงนี่ผมยังไม่เคยมาสักครั้งเดียวเลยนะ ก็เป็นการมานอนคืนแรกแล้วก็คนเดียวเช่นกันนะครับผม พี่ๆหลายๆท่านคงคิดว่าทำไมผมไม่พาเจ้าเสือมาเป็นเพื่อนด้วยนะครับคือ เจ้าเสือเนี่ยเพิ่งออกมาจากป่าลึกกับผมได้ไม่กี่วันนี้นะครับผมก็เลยให้เขาอยู่บ้าน พักผ่อนไปก่อนนะครับผม ในครั้งที่แล้วที่ได้เผชิญหน้ากับพายุฝนลมแรงทั้งฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าแลบครบชุดในคืนเดียวเลยนะครับ แทบจะไปไม่รอดเลยนะพี่ๆผมคิดว่าผมเนี่ยจะไม่มีชีวิตรอดกลับออกมาจากป่าละเพราะว่ากลัวอย่างเดียวฟ้าผ่านะครับ ทุกๆ สามถึงห้า นาทีเนี่ยฟ้าแลบ ตลอดเลยนะครับค่ำคืนนั้นก็ทั้งคืนไม่ได้นอนเลยนะผมกับเจ้าเสือเนี่ย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ยมีพี่พี เอฟ ซีถกเถียงกันมาว่าผมเนี่ยทำไมไม่เอาผ้าห่มเนี่ยห่มให้เจ้าเสือบ้างนะครับ โดยที่จริงนี้ผ้าห่มเนี่ยผมเตรียมไปให้เขาแล้วนะครับก็เป็นผ้าผืนสีขาวๆเขียวๆถ้าหากพี่ๆสังเกตกันนะครับ ก็คือผืนผืนนั้นนะผมจะใช้เป็นผ้าห่มของเขานะครับแต่ว่าเจ้าเสือเนี่ยเหมือนมันไม่ค่อยชอบห่มหรือว่ายังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับก็คือไปกองอยู่ที่เขานอนทับหมดเลยนะครับผม แต่ก็อีกหนึ่งอย่าง คือพี่ๆขอให้ผมนี่เตรียมเสื้อผ้าไปให้เขาสวมใส่บ้างนะครับกันยุงกันแมลงก็ในโอกาสหน้าถ้าผมได้พาเจ้าเสือไปเนี่ยผมจะเตรียมไปให้เขาอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มที่จะดึกแล้ว ถ้ายังไงค่ำคืนนี้ขอพักผ่อนแล้วนะครับพี่ๆเจอกันใหม่ในวันบรรยากาศพรุ่งนี้ตอนเช้าอีกทีนึง เรามารอลุ้นกันว่าฝนนี่จะตกกันในช่วงเวลาไหนนะครับไม่แน่ก็อาจจะใกล้เช้าใกล้สว่างนี่อาจจะมีฝนนะครับ พักผ่อนแล้วครับพี่ๆฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกๆท่านนะครับผม ครับ สวัสดีกันในเช้าวันใหม่นะครับ เช้าวันที่สดใสเลยทีเดียวครับพี่ๆ กระต๊อบกลางป่ามันตรงจุดนี้ ธรรมชาติสุดๆนะครับ ได้ยินเสียงนก เสียงไก่ป่าเนี่ย ร้องทักทายกันแต่เช้าตรู่เลยนะครับผม โดยเมื่อเช้าวันนี้นี้เมื่อช่วงเช้านี่ก็มีหมอกบางๆนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ ลุกขึ้นมาถ่ายให้พี่ เอฟ ซี ชมกันนะครับ เพราะว่าหนาว นะพี่ๆหนาวบวกกับขี้เกียจด้วย ประมาณสักเช้าสลัวสลัวหน่อยมีหมอกปกคลุมตรงแถวๆพื้นหญ้าตรงจุดนี้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าในจุดฟากฝั่งของภูเขาแถวๆนั้นนี่พี่ๆอาจจะมองเห็นว่า มันมีไอหมอกอยู่บางๆนะครับ เล็กน้อย ตอนนี้ค่อยระเหยหายไปหมดแล้วนะครับผม เป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ ไก่ป่านี่ขันอยู่ฟากป่าแห่งนี้นะครับแล้วก็เมื่อช่วงเช้านี่ก็ มีร้องกระตากแถวๆจุดนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับไม่รู้ว่ากี่ตัวนะ โดยกระต๊อบตรงจุดนี้เมื่อคืนนี้ที่ผมได้นอนไปก็ เงียบสงบมากนะครับผม ถ้าหากฝนตกเมื่อค่ำคืนนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วผมไม่เจอฝนนะครับพี่ๆ ฝนไม่ตกให้ผมนะ พอเวลานอนแบบนี้อย่างดีเลยเนี่ยไม่มีฝนตกลงมาเลยนะครับผม ฟากฝั่งภูเขาลูกนี้เนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นตรงจุดนี้นะครับพี่ๆนี่ แต่ว่าตอนนี้ถูก ปกคลุมด้วยก้อนเมฆอีกทีหนึ่งนะครับเลยมองไม่เห็นพระอาทิตย์ ส่วนเมื่อคืนในการนอนกระต๊อบของผมกลางป่ามันแห่งนี้ไม่มีอะไรมารบกวนผมเลยนะ ได้ยินเสียงแต่ก็ น่าจะเป็นหมาจิ้งจอกนะครับไม่รู้ว่ามันร้องเรียกอะไรหรือเปล่านะครับ อาจจะร้องเรียกหาคู่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าช่วงนี้มันใกล้หน้าหนาวละถ้าหากเข้าหน้าหนาวเนี่ยพวกนี้เขาจะ ร้องเรียกผสมพันธุ์กันนะครับผมแถวบ้านผมเนี่ยเป็นแดนหมาจิ้งจอกเลยครับพี่ๆเยอะมากๆร้องทีนึงนี่โอ้โหถ้าใครไม่เคยได้ยินนี่ถึงกับผวาเลยก็มีนะครับ โอเคเดี๋ยวเช้าวันนี้เองผมจะ เก็บผ้าเก็บข้าวของทุกอย่างนะครับเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านกันแล้วครับพี่ๆ ไปครับกลับบ้านเรากันนะครับผม บรรยากาศดีสุดๆเลย ก็จะขอลาพี่พี เอฟ ซี ไปเพียงแต่เท่านี้เลยนะครับส่วนกระต๊อบแห่งนี้เนี่ย โอกาสหน้าถ้าผม มีเวลาว่างๆดีๆก็อาจจะกลับมาเยี่ยมเยือนใหม่นะครับผมเพราะมันเป็นกระต๊อบที่ ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ธรรมชาติแถวๆนี้ โอบล้อมไปด้วยภูเขาทั้งหมดเลยนะครับ ก็คลิปวันนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ พี่ เอฟ ซี พาทุกคนมาดูบรรยากาศในวิวทิวทัศน์ของป่าแปลงมันแถวๆนี้เลยนะครับ แต่ก็ถือว่าสวยงามนะครับ โอเคก็ลาพี่ๆไปเพียงแต่เท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เองสวัสดีนะครับผมไป เดินทางกลับแล้วครับ